คุณเคยสงสัยไหมว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นต่อไปจะมาพร้อมสเปคอะไรที่ทำให้ใจเต้นรัว วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับแฟน OPPO เพราะสเปคหลุดของ OPPO Find X เก้า เอส กำลังถูกเปิดเผยออกมาแบบไม่คาดคิดก่อนที่มันจะเปิดตัวจริงๆ ทำให้เรารู้ล่วงหน้าเรื่องหน้าจอกล้องและชิปเซ็ตที่อาจเปลี่ยนเกมการแข่งขันในตลาดได้เลย OPPO กำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ด้วยสมาร์ทโฟนเรือธงขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ ในชื่อ OPPO Find X เก้า เอส ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคม หรือเมษายนปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศจีน เป็นที่แรกสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งสนใจสมาร์ทโฟน เรือธง หมายถึงรุ่นท็อปสุดของแบรนด์ที่มีสเปคสูงสุด เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Samsung หรือ iPhone นั่นเอง และรุ่นนี้เน้นขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องเล็กแต่แรงไม่แพ้รุ่นใหญ่ ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวชื่อดังอย่าง Digital Chat Station หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดี ซี เอส ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเทคโนโลยีบนโซเชียลมีเดียได้แชร์ข้อมูลเบื้องต้นว่า มันจะมีแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ย้ายที่ใช้งานได้นานทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ และล่าสุดวันนี้ ดี ซี เอส ก็อัปเดตผ่าน Weibo แพลตฟอร์มยอดนิยมในจีนเพื่อเผยรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นยิ่งขึ้นแต่ที่ นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดข้อมูลเหล่านี้ ยังเป็นแค่ข่าวหลุดไม่ได้รับการยืนยันจาก OPPO อย่างเป็นทางการนะ มาดูสเปคหลุดของ OPPO Find X เก้า เอส กันแบบละเอียดเลยดีกว่าเพื่อให้เข้าใจง่ายเราจะแบ่งเป็นส่วนๆนะ หน้าจอและการออกแบบจากข้อมูลที่รั่วไหล OPPO Find X เก้า เอส จะใช้หน้าจอประเภท OLED LTPS แบบแบนราบขนาด หกจุดสาม นิ้ว ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานด้วยมือเดียว โดยไม่รู้สึกใหญ่เกินไปจุดเด่นคือขอบจอโค้งมนแบบนุ่มนวลที่ทำให้จับถนัดมือและหน้าจอจะมีความละเอียดระดับ หนึ่งจุด ห้า เค อธิบายง่ายๆ คือความชัดสูงกว่าคุณภาพ เอช ดี ทั่วไป แต่ไม่ถึง สี่ เค เพื่อประหยัดพลังงาน ที่สำคัญคือขอบทั้งสี่ด้านบางเท่ากันหมด สร้างความสมดุลให้ตัวเครื่องดูหรูหรา และทันสมัยเหมือนกับที่เราเห็นในรุ่นพรีเมียมอื่นๆ แต่ที่นี่คือส่วนที่ขัดแย้งบางคนอาจบอกว่า หน้าจอแบนดีกว่าจอโค้งเพราะป้องกันรอยแตกได้ดีกว่าคุณคิดยังไงล่ะ กล้องและชิปเซ็ตมาถึงหัวใจหลักของสมาร์ทโฟน เรือธงอย่างระบบกล้องหลัง ซึ่งคาดว่าจะมีทั้งหมด สาม ตัวเพื่อครอบคลุมการถ่ายภาพทุกรูปแบบ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX เก้า Series ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจาก Sony ที่ให้ภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อยเหมาะสำหรับถ่ายภาพกลางคืน หรือวิดีโอคุณภาพสูง กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพมุมกว้างเช่น หรือกลุ่มเพื่อนโดยไม่ต้องถอยห่างมาก กล้อง Periscope Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซลใช้เลนส์ระดับกลาง ที่ช่วยซูมแบบออปติคัลได้ไกลถึง สามถึงห้า เท่า โดยไม่เสียรายละเอียด เหมาะสำหรับช่างภาพมือสมัครเล่นที่อยากได้ภาพระยะไกลชัดๆ ส่วนขุมพลังเครื่องจากตัวเครื่องจะใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ Plus ซึ่งเป็นชิปตัวใหม่ จาก MediaTek ที่คาดว่าจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ ชิปนี้เน้นประสิทธิภาพสูงสำหรับเล่นเกมกราฟิกหนักๆ หรือ Multitask โดยไม่ร้อนง่าย และกินแบตน้อยกว่าชิปรุ่นเก่า ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์นี่คือจุดที่คุณควรจับตาเพราะมันอาจแข่งขันกับ Snapdragon ได้สูสี แบตเตอรี่และฟีเจอร์อื่น ๆ รายงานจากเครื่องต้นแบบ หรือที่เรียกว่า Engineering Prototype ซึ่งเป็นเวอร์ชันทดสอบก่อนผลิตจริง บอกว่ามันจะมีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกซึ่งทำงานได้แม่นยำแม้มือเปียก หรือสกปรก และรองรับการชาร์จไร้สายที่สะดวกสุดๆ แค่วางลงบนแท่นชาร์จก็เต็มได้ โดยไม่ต้องเสียบสายฟีเจอร์เหล่านี้มักพบในสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์เท่านั้น เพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกหรูหรา และใช้งานง่าย และจากข้อมูลเก่าๆที่หลุดมาก่อน คาดว่าแบตเตอรี่จะใหญ่โตถึง เจ็ดพัน mAh ซึ่งนานกว่าการใช้งานปกติเกือบ สอง วันสำหรับ บอกคนทั่วไป โดยเฉพาะถ้าคุณชอบสตรีมวิดีโอหรือเล่นโซเชียลทั้งวัน นอกจาก Find X เก้า เอส แล้วซีรีส์ Find X เก้า ยังมีรุ่นอื่น ที่น่าจับตามองอีก สอง ตัวที่ OPPO กำลังพัฒนาอยู่เบื้องหลัง Find X เก้า เอส คาดว่าจะเป็นรุ่นอัปเกรดจาก Find X เก้า ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนเมื่อไม่นานมานี้ โดยอาจเพิ่มสเปคให้แรงขึ้น เช่นหน้าจอใหญ่กว่าเล็กน้อย หรือกล้องที่ดีกว่าเพื่อตอบโจทย์คนที่อยากได้เครื่องใหญ่ แต่ยังกระทัดรัด Find X เก้า Ultra รุ่นท็อปสุดที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า จาก Qualcomm ซึ่งเป็นชิปประสิทธิภาพสูงสุด ในตลาดมีกล้องหลังสี่ตัวรวม ถึงกล้อง Periscope Telephoto สอง ตัวสำหรับซูมไกลสุดขีดเหมาะสำหรับมือโปรที่ต้องการฟีเจอร์ครบครัน อย่างไรก็ตาม OPPO คงไม่พูดถึงรุ่นเหล่านี้ ในเร็ววันนี้เพราะตอนนี้แบรนด์กำลังโฟกัส กับการเปิดตัว Find X เก้า และ X เก้า Pro ในตลาดโลก Global Launch ซึ่งมีกำหนดการวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ถ้าคุณรอไม่ไหวลองติดตามงานนั้นดูสิอาจมีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติม ที่มา PlayFuldroid เอช ที ที พี เอส colon slash slash playfuldroid com slash oppo ขีด find ขีด x เก้า s ขีด display ขีด size ขีด camera ขีด details ขีด chipset ขีด leak ขีด before ขีด launch slash mobileman และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายการถกเถียง คุณคิดว่าการใช้ชิป Dimensity ใน Find X เก้า เอส จะทำให้มันแพ้รุ่นที่ใช้ Snapdragon หรือเปล่า หรือว่ามันคือทางเลือกที่ฉลาดกว่าเพราะราคาถูกลงแต่ประสิทธิภาพใกล้เคียง ลองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากฟังว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่และทำไมถึงคิดแบบนั้น